นี่ครับนี่ก็คืออีกต้นหนึ่งที่เป็นบอนใหม่ เป็นกระแสในช่วงนี้เลยนะครับ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่า ออปติมัสนะครับเนาะ <laughs> น่าเป็นบอนสีที่แผลกมาจาก ศิลาหุ้มทองอีกเหมือนกันนะครับ โอ้โหดูสิ เขาได้แผลงมาสวยๆทั้งนั้นออปติมัสนะครับเนาะเป็น ตับทรานฟอร์เมอร์ <laughs> บับเบิลบีก็มีนู่นไงบับเบิลบี จี สอง อันนี้ออปติมัสนะครับนี่ ด่างสวย แผลงมาจากศิลาหุ้มทองบอนใหม่เลยนะครับเนี่ยบอนใหม่ บอนใหม่ปีนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยว รอทำจำนวนนะครับ นี่บอนหน้าสวยๆนี่ของเบิดชัยก็มีอยู่นะครับ นี่ครับทุกท่านรอได้เลย นี่น่าจะอีกนู่นอ่ะปลายปีหน้านู่นอ่ะได้แบ่ง <laughs> เผื่อปลายปีหน้าก็ราคาก็น่าจะลงแล้วนะครับนี่ สวยๆครับสำหรับออปติมัสเนาะบอนสีด่างเหลืองนี่ไง มาแรงมากช่วงนี้